เป็นพนักงานขับรถบริษัท สิบเอ็ด ปีครับผม แล้วก็มาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า มีผลกระทบกับเรื่องเงินเดือน แล้วก็สวัสดิการทุกอย่าง ซึ่งไม่สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้ ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว ก่อนจะขายก็ชวนแฟนไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวหลาย ๆ ที่เจอนำชัยได้ลองชิม ก็รู้สึกว่ารสชาติมันใช่ ลูกชิ้นเขาจะมีความอร่อยหอม น้ำซุปก็อร่อย รวมแล้วผมว่าโอเคที่สุด ความแตกต่างระหว่างเป็นพนักงานกับขายก๋วยเตี๋ยวนำชัยเป็นเจ้านายตัวเอง สามารถหารายได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น ปัจจัยคือมีความสุขในการค้าขายด้วยครับผม ส่วนมากจะเป็นหมูตุ๋นกับเนื้อตุ๋นแล้วก็ขายไม่ได้เลยคือลูกชิ้นของนำชัยก็เป็นในเรื่องของน้ำซุปส่วนมากลูกค้าจะชอบในความหอม แล้วก็ความละมุนของน้ำซุปรสชาติจะออกไม่จืดชืดจนเกินไป ส่วนนี้จะเป็นคั่วตับครับผมพิเศษคือจะมีความหนึบของเอ็นแล้วก็ความนุ่มของเนื้อที่ติดมาครับเอ็นครับผม เฉลี่ยน่าจะหนึ่งร้อยกว่าชามนะครับต่อวัน ในสถานที่นี้เป็นแหล่งของชุมชนก็ผู้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าขายแรก ๆ ก็พอได้อยู่นะครับหลังๆมาก็จะมีลูกค้าจากข้างนอกที่เขาได้ยินปากต่อปากกันมา ก็รายได้เฉลี่ยต่อวันก็ประมาณ สี่พันถึงห้าพัน บาทต่อวัน
อันนี้นี่พี่เปิดมานานยังคะ
ผมเปิดมานี่หนึ่งเดือนกับอีกสี่วันน้องใหม่เลยครับขายครั้งแรกในชีวิตด้วย คุยในไลน์แล้วก็เขาทำเป็นคลิปวิดีโอมาสอนให้ครับผมนำชัยจะดูแลเป็นพิเศษนะครับจะเป็นเหมือนสมาชิกครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาในด้านการงานอยู่ในตอนนี้นะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองเป็นสมาชิกของครอบครัวนำชัยดูลูกชิ้นเขาอร่อย ลูกค้าก็ติดใจต้องลองดูครับผม เราจะอยู่ที่ชุมชนบ้านมั่นคงสวนภูนะครับติดกันกับสสสเลยครับผมเข้ามาจากสสตรงประตูแดงก็อยู่ขวามือเลย ซอยที่สองครับผมเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครับถ้าใครอยู่ในละแวกนี้หรือว่าผ่านมาอยากให้มาลองชิมดูนะครับที่นี่รสชาติอร่อยแล้วก็ลูกชิ้นนำชัยที่เด็ดเลยครับผม